นั่งกระเช้าเล่นทั้งวันที่ Mannlichen Wengen
แหม เริ่มชำนาญแล้วหลังจากที่ใช้มา2 วัน เริ่มชำนาญแล้วสินะ โอ้ยใหญ่เนอะ
เรียบเลย
รีบๆไปรีบๆไป
ปิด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 
ปิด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 เขาไม่มาหรอกปิด ปิดปิดปิดเขาก็ไม่อยากมานะอุ้ยมันมีก้นไอ้ตรงอุ่นๆก้นด้วยอ่ะ เขาก็ไม่อยากจะมานั่งกับเราหรอก <laughs> เย่ได้กินแล้ว <laughs> เย่ดังไปไหม <laughs> เส้นทางนี้คือ Mannlichen บ้าน ตอนช่วงเนี้ยมันจะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบแต่พอมัน เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเนี่ยมันเริ่มเลื่อนแล้วเริ่มเลื่อนเครื่องแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
น้ำ
แม่น้ำน้ำ
อันนี้เรียกสีอะไรอะสีขาว
อุ้ยเส้นทางนี้สวยอ่ะ นี่มีน้ำด้วย เนี่ยที่ออฟถามว่าไอ้พวกต้นหญ้าเนี่ยมีคนมาตัดหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นรอยตัดชัดๆเนี่ยเป็นรอยตัดเลยแสดงว่าการที่ต้นหญ้ามันสวยหรือสิ่งแวดล้อมมันสวยก็คือมีคนมาตัดทั้งนั้นแหละเนอะมันเลยสวยอะเนอะ
มันจะสวยเองได้ไง
เออมันสวยเอง
Herzlich willkommen bei der Männlichen Bahn. Welcome to the Männlichen Bahn Cableway.
เอามากินดิ
ลงเมื่อไหร่แล้วก็
ก็อย่าให้มันหกสิ เรา
มีสภาพ อาจจะ ไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ว่าวิว
ที่นี่สวยมากเลยกระเช้าเนี่ย ถ้ามาซ้ำได้ก็ดีนะ ไม่รู้ว่ายอดเขาอันนั้นอะไรนะเราเรียกยุงฟราวไว้ก่อนเลยแล้วกัน ไม่ยุงฟราวก็มอนอ่ะมีอยู่สองที่ที่เห็นชัด มีเด็กๆมาเดินเล่นด้วยอ่ะ เขาเดินไปไหนอ่ะ
มีบัวด้วยตรงฝั่งตรงข้าม
มีวัวด้วยมีวัว อยากเดินบ้างอ่ะ โอ้โหดูฝั่งนี้สินี่มันสวรรค์ชัดๆดูวัวดูวัวดูวัว
In Fahrtrichtung links sehen Sie die weltberühmte Eiger Nordwand.
ดูวัวสิ
On the left in the direction of travel, you can see the world-famous Eiger North Face.
มัน นอนสบายมากเลยอ่ะ บ๊ายบาย เด็กมองเด็กมองเด็กมองเรา เออน่ารักดีอ่ะ ดูวิวสิโอ้โหนี่มันภูเขาอะไรอ่ะ แถวนี้มีแต่วัว นั่นน่ะนั่นก็วัวนี่ก็หมูวัว นั่นก็วัว นี่ก็วัว นี่ก็วัว วัวใส่หมวกสีแดงด้วย
อะไรนะ
มันจะมีบางกระเช้าที่มีโฆษณาอย่างนี้ มีติดโฆษณาด้วย ขึ้นไปก็เจอแต่หมอกอีกแล้ว กลายเป็นว่าไฮไลท์ก็คือการ ขึ้นกระเช้าระหว่างทางวิวจะสวย แต่ขึ้นไปเจอแต่หมอก หันหลัง ก็เจอหมอก
Mannlichen ก็คือตรงนี้นะอ๋อ Grindelwald First ก็คือทางซ้ายนี่นะครับ Interlaken จะอยู่ข้างล่างเราก็นั่งรถไฟคือมันเป็นสถานีที่อยู่ติดกันระหว่าง Grindelwald เฉยๆกับ Grindelwald Terminal ในนี้จะเขียน Terminal เฉยๆ เราก็นี่เลยระหว่าง Terminal ตรงนี้กับตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ย ตรงกลางพอดีเลย Mannlichen เนี่ย มันเป็นกระเช้าที่สวยมากแล้วมันไม่ได้ลอยสูงใช่ไหมฉะนั้นเราเห็นวิวเต็มๆเพราะว่าไอ้ที่หมอกเยอะเนี่ยมันอยู่ข้างบนไอ้นี่มันยังอยู่เหมือนอยู่ใกล้พื้นโลกอยู่มันก็เลยไม่เห็นหมอกเหมือนเป็นกระเช้าที่ลอยอยู่แนวราบอะแนวเส้นขนานอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็จะเห็นบ้านเมืองตรงแถบๆกินเดวานเนี่ยที่มันสวยมากมากมากเรียกได้ว่าอันดับต้นๆของทริปนี้เลยก็ได้ที่เราไม่เคยรู้จัก Mannlichen มาก่อนเลยนะเรามาเห็นจากไอ้โบชัวที่อยู่ตรงโรงแรมนี่แหละแล้วก็มาดูตรงผังตรงเนี้ยที่ Top of Europe Pass เนี่ยสามารถใช้ได้กับพวกนี้หมดเลยนะ คือดูได้ในเว็บในลิงก์ที่ลงเอาไว้อะเราก็เลยลองดูไหนๆมันก็ขึ้นฟรีแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าถ้ามีพาสนะก็คือใช้กับอันนี้ได้เนี่ยเราก็ขึ้นไปแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็คือเจอสนามเด็กเล่นด้วย ได้เขาเรียกนะสมหวังตอนแก่ <laughs> ตอนเด็กไม่ได้เล่น เหมือนไป
โอ้ที่นี่มีเด็กเยอะนะ เฮ้ยวัวน่ารักอ่ะ เล่นได้ปะ เข้าไปเล่นได้ปะมีคนปะเออผู้ใหญ่น่าจะได้อยู่นะ ไม่เปียกไม่เปียก แต่เย็นเย็น <laughs> ข้างบนนี้มันเป็นสนามเด็กเล่นไปหมดเลยอ่ะ อ่ะเอาขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวไปดูดิ ถ่ายไม่ได้ ข้างบนมีอะไร
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
เออ <laughs> ทำไมกระเป๋าลงมาเนี่ย
เฮ้ย
เป็นไงสนุกไหม
นึกดิ ซาจีบ้าง
เดี๋ยวลองเล่นดูบ้างสิ เขาให้ผู้ใหญ่เล่นแล้วก็ได้โอกาส โอ้ เขาให้ขึ้นไปดูวิวนี่ เขย่าอะไร เขย่าหางวัว เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวก่อน ออฟไม่ได้ขึ้นมาดูวิวแล้วสิ ฮัลโหล อยู่นี่
อ้าว อะไรไม่กล้าลงเหรอ
มันมีที่จุดชมวิว ข้างบนวิวสวยดี
แอบขึ้นไปก่อนทำไมถลายลงมาก่อนสิ
จะลงแล้วนะ โอ้ยสูงอ่ะ
เอายัง
สูง
ไม่กล้าลงเหรอ
ไม่กล้า สูงอ่ะ ออฟลงได้ไงเนี่ย ไปแล้วนะ
หนึ่งสองสาม อ้าว เหมือนมีปมด้อยตอนเด็กไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยได้เล่นอะไรตอนนี้ก็มาเล่นสไลเดอร์ให้หายแก่ซะหน่อยคือเด็กฝรั่งนี่เขาโชคดีจริงๆ
แย่งเด็กเล่นนะ
คือโชคดีไม่ได้หมายความว่ามีของเล่นเยอะหรืออะไร ที่ออฟคิดคือหมายความว่าเขาได้ทำอะไรที่เด็กเขาควรจะทำอ่ะตั้งแต่ตอนยังเด็กเลยเขามีสนามเด็กเล่นไปทั่วเลย
กระเด็นไกลกว่าเด็กอีกอะ เด็กนะเขากระเด็นแค่ตรงนี้นะกระเด็นไกลมา
แต่เกิดมายังไม่เคยเล่นเลย
พรวบลงไป
มันจะพังเปล่าวะ
อะไรก็เด้งไม่เป็นเหรอ
เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเด็กเขากระเด้งหน่อย
ฮะ
อ่ะ คนแก่กระเด้งบ้าง โอ้โห
แก่ก็ได้ไม่เห็นจะยากเลย
<laughs> เล่นได้เพราะว่าไม่มีเด็กมาเล่นไง
ก็ไม่เห็นจะยากนี่
นะ
ดูอัปเด้งใหม่ ทำไมเด็กเขาไม่กลัวเลยอ่ะของเรานี่แบบกรี๊ดสนั่นหวั่นไหว เฮ้ยที่นี่มันเป็นสนามเด็กเล่นได้ด้วยอ่ะ
นั่นสิ
สนุกดีว่ะ
สนามเด็กเล่นอยู่บน ยอดเขาสูง
มีสไลเดอร์วัว มี ม้ากองแกง เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็มีโบลิ่ง ไปดู วิวตรงนั้นกัน ตรงนี้เป็นทาง hiking เดินขึ้นมา Berghaus Berg แปลว่าภูเขา แสดงว่าตรงนี้เป็นโรงแรมเนอะใช่ไหม โรงแรมด้วย restaurant ด้วย โอ้ นี่ไงเขาเดินมาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้ยตรงนี้สวยมากเลย มีทะเลสาบตรงนั้นด้วย มีบึง ไม่รู้เดินไกลป่ะนะ <laughs> อีกแล้ว โอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้ นี่มันมีพาโนรามาเวกด้วยนะ หมายเลข33เฮ้ยดีว่ะพรุ่งนี้มาเดินกันไหม
ฮะ
<laughs> เนี่ยเด็กยังเดินเลยเห็นไหม
ยัง เหมือนหมอกตรงนี้ไม่ค่อยมี
เนี่ยเขาเดินไปตรงนั้นกัน เราเดินไปไหม
ที่เขาโฆษณาในโบส
อันนี้คือจุดชมวิว ภูเขาข้างหน้าชื่อว่าไอเกอร์ แต่ว่า หึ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 
น่าจะตั้งว่าหมอกเกอร์
หมอกเกอร์ โอ้ ตรงนี้เป็นหน้าผาล่ะ แต่เขาไม่ให้เดินหรอก เนี่ย ตรงนี้เป็นหน้าผาเห็นไหม ธงสวิส โอ้ย ขาดลุงลิงมาก อ๋อ ภูเขาตรงข้างหน้านี้ ถ้าไม่มีหมอกก็จะเป็น Mannlichen ตรงนี้ Mannlichen <laughs> จินตนาการเอา แต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีลมสักเท่าไหร่นะ ใส่ตั้งหลายชั้นนะ ไม่หนาว
โอ้หรือว่าเพราะไม่มีลม เพราะว่าพอมีลมมันก็จะได้พัดหมอก
หลายชั้นแต่ว่ามันจะบางๆ
ถ้ามีลมมันจะได้พัดหมอกไปแต่นี่ไม่ค่อยมีก็เลย
เป็นไปได้
หมอกเลยไม่ไปสักทีก็เลือกเอาจะหนาวหรือจะหมอก
ไปทางไหนดี ตรงนั้นเราไปยัง
ยังมั้ง
ไปทางนี้ดีกว่า เพื่อความ adventure ถ้ามีลมอาจจะไม่มีหมอกนะ ดูดิควันหมอกมันพัดขึ้นมาแบบเหมือนมีควันอะไรเลย
เราไปมาหลายที่ที่ไปมาเนี่ยเขาก็มีหมดก็คือสนามเด็กเล่นให้เด็กได้เล่นใช่ไหมแต่ Mannlichen นี่คือยังไงไม่รู้นะตกลงขึ้นมาบนยอดเขาเพื่อที่จะมาเล่นสนามเด็กเล่นหรือไง
โอ้ มีที่นั่งด้วย อุ้ยตรงนั้นน่ะเหมือนกับว่าเขาให้เดินไปเลยอ่ะ มีรอยเท้าเดินด้วย แต่ว่ามันน่าจะมีหมอกเขาก็เลยเอา เชือกกั้นเอาไว้
อืม
ตอนที่ไม่มีหมอกเขาน่าจะให้เดินไปเลยนะนั่นน่ะ เออทำไมเขาต้องมีกระจกด้วยเนอะ โอ้น่าตื่นเต้นจัง อยากลงไปจัง เดี๋ยวไปปีนอันนั้นเล่นกันก่อน <laughs> อยากเล่นอ่ะโอ้ยแต่ว่ามีคนเล่นอยู่เนาะ
เนี่ยผู้ใหญ่ก็ขึ้นมาอยู่
เออ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางนู้นอีกนิดนึง เพื่อที่จะไป สาย cable car อีกที่หนึ่งก็คือ Mannlichen Wengen
โอเคได้ของเล่นถูกใจ มันคล้องโซ่อยู่นะมันไม่ได้เนี่ยมันคล้องโซ่อยู่ จะสำเร็จไหม มันจะโยกโยกด้วยเออโอ้ เสร็จไปหนึ่ง
มันล้มไม่เจ็บใช่ไหม มันรับน้ำหนักผู้ใหญ่ได้ใช่ไหม
ข้างล่างเป็นไม้นุ่มๆ
มันสั่นเองแล้วเราไม่ได้สั่น
อันนี้ปราบเซียนเลย
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เลย
เห็นแม่เขาจูงอ่ะ เดี๋ยวจูง
โอ้ไม่ได้ไม่ไหว มันรับน้ำหนักได้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราลงไปแล้วมันขาดนะ เฮ้ยไม่กล้าว่ะ เกิดมันขาดขึ้นมาทำไงอ่ะ
<laughs> โอ้โหโอ้โห เกือบแล้ว
เฮ้ยเดินมาดิ
โอ้โหได้ด้วยอ่ะ <laughs>
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ด่านถัดไป
โหอันนี้แบบ
นี่
<laughs>
โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่มีความกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้ยอันนี้ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวก่อนเราไปจับดูก่อน เดี๋ยวก่อน มันสั่น
<laughs> เฮ้ยโอ้โหเก่งมาก
อันนี้ง่าย ไม่สั่นเลยเลย หรือเขาให้เดินตรงนี้วะ
โอ้โหแป๊บเดียวก็คล่องแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โหไปมาเอาหมดเลยเว้ย
เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยมันสั่นนะ เฮ้ย โอ้ยอันนี้ไม่ไหวว่ะเฮ้ย
มีด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอ้ยอันนี้ยากยากมากถ้าไม่จับนี่ไม่ได้อ่ะ อันนี้ยากมาก
โอ้โห เคลียร์
เดี๋ยวไปตรงนู้นด้วย
นั่นเฮ้ย อันนี้เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอเอาอีกเหรอ
อันนี้ที่มันสั่นๆใช่ไหม
ใช่ รอบสองรอบสอง โอ้โห
เย้ถึงบ้านแล้ว ถ้าล้มมันจะเจ็บไหม
ไม่ต้องห่วงเป็นไม้นิ่มๆ
ไปทางไหนต่อดี ไม่มีป้ายด้วย จริงๆมันอาจจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่เรามองไม่เห็นเอง ตรงนี้ก็เหมือนเป็นทางเดิน แต่เราไม่เดินหรอก ดอกไม้พวกนี้ทำไมมันสวยจัง เอาไว้กินหรือเอาไว้ทำอะไรได้มั้งไหม
ครับก็คือจุดเด่นก็คือรูปปั้นวัวที่ใหญ่มากแต่ว่าไม่ใช่วัวธรรมดาก็คือสามารถขึ้นไปเล่นสไลเดอร์
อุ้ยเขาเขียนว่า Mannlichen Viewpoint 20 นาทีแน่ คงจะไกลน่าดูเนาะคงจะเป็นยอดนั้นแน่เลย ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง แล้ว viewpoint แต่ไม่เห็นวิวคงไม่ต้องไปใช่ปะ รอยัลไลน์โอ้โห เฮ้ย เขาให้ขึ้นบนนี้เหรอ โอ้เพิ่มความหวาดเสียว อุ้ย ทำไมมันลมแรงตรงอย่างเงี้ย โหดูดิมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โห หมอกหนามาก ตอนนี้อยู่ที่ความสูง 2,230 เมตร โอ้เรากำลังเดินอยู่บนหน้าผา หวาดเสียวอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ แต่มันก็เป็นความสวยอีกแบบนึงนะ เรากำลังอยู่ในทะเลหมอก ตรงนี้เป็นชื่อว่า Royal Walk แต่ว่าขึ้นไปคงไม่เห็นอะไรหรอกโอ้โห
โอ้
มาเต็มเลย บายก็ได้วะ ตัดใจ
อืม
หมอกช่วยไว้แล้วเนี่ย ตกลงมาตอนไหนไม่มีหมอกเนี่ย ทำไมมันมีดอกไม้หลายสีจังเลยอ่ะ มันต้องปลิวมาเนาะ แล้วก็มาขยายพันธุ์กัน สวยมาก Mannlichen bei Wengen แต่ไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ แต่เขาก็เปิดนะ เป็นแบบนี้เหมือนที่เราไปที่เซอร์แมทเลย อ๋อ เฮ้ยมีบันไดขึ้นไปด้วย อ๋อสำหรับ Royal Line Only Open
ก็เพิ่ม อีกคนละ5 ฟรัง
5 ฟรังอ๋อ ขึ้นไปนั่งข้างบนหนาวๆเนาะ เมื่อกี้ยังมีหมอกอยู่เลย ตอนนี้เห็นแล้ว ยังเห็นแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังมีหมอกเยอะๆอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้เห็นบ้างแล้ว โอ้ โห ตรงนี้ชันมากเลยอ่ะ มันชันมากมันลงแบบ ไม่น่าจะเดินได้เลยนะเนี่ย น่าจะกลิ้งไปได้ ไม่มีทางเดินลงเลยอ่ะ ต้องกลิ้งไปเท่านั้น เราลงมาจากตรงนั้น อันนี้น่าจะเอาไว้กั้นพวกหินที่มันร่วงลงมา โอ้ รู้สึกมันชันมาก ตรงนี้มีเหมือนกำแพงเมืองด้วย แต่ไม่ใช่ เอ้ย มันเป็นกำแพงเมืองหรือเปล่าเนี่ย หรือมันเป็นหิน โอ้ มันเป็นหน้าผาเลยนะเนี่ย โอ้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  อะไร มันเป็นกำแพงเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
แข็งยังอยู่สูงเลย
เออ โอ้ แดดออกแล้วสวยมากเลยอ่ะ เมื่อกี้มีหมอกเต็มเลย เอ๊ะ หรือว่ามันลงมามันก็เลย
ลงมามันก็เลยมีข้างล่าง
สูงเกินก็ไม่ดีนะ
อืม
คนเราอยู่สูงเกินก็ไม่ดี อยู่พอดีพอดี <laughs> มันชันมากเลยตรงเนี้ย มีอีกคันหนึ่งกำลังจะสวนมา นานๆจะออกที น่าจะครึ่งชั่วโมงคันหนึ่งนะเนี่ย โอ้ ไม่รู้ต้นทุนอันใหญ่อันเล็กอันไหนถูกกว่ากัน อันเล็กดีกว่านะ ได้มาบ่อยๆ ตรงนั้นมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
นะครับ แล้วก็ขากลับก็กลับอีกทางหนึ่งก็คือกลับลงมา Wengen ซึ่งก็คือเหมือนเป็น เมืองที่อยู่บน เนินยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าพอมองลงไปแล้วเนี่ย เหมือนว่าเมืองนี้มันอยู่สูง แล้วเราก็ไม่รู้จักที่นี่มาก่อน แต่ว่าพอดูจากผังแล้วเนี่ยพอเราลงไปแล้วเนี่ยทำไมเห็นค่อนข้างเจริญ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแบบผิดคาด ก็คิดดูแล้วคือเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับทางขึ้นยุงเฟราไง
ถึงแล้ว
ฉะนั้นบางส่วนที่อยากจะอยู่ใกล้ๆเขาก็มาอยู่ที่ Wengen แทนอะไรอย่างเงี้ย
เขาให้เล่นตีกอล์ฟ เมืองนี้ชื่อว่าเวงเกอร์
Wengen หรือเปล่าไม่รู้
Wengen เวงเกนพูดผิด อันนี้มันเล่นยังไง หมากรุกพ่อมดจะเลื่อนทีนี่ลำบากเลย เขาชอบนั่งกินข้าวข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งดูผู้คนจิบกาแฟ มันสนุกตรงไหนเหรอ ข้างในมันอาจจะร้อนอะนะเป็นเราเนาะเรานั่งข้างนอกก็ดมควันนะ เราจะเดินไปหาจุดชมวิว ซึ่งจุดชมวิวส่วนใหญ่ ก็คืออยู่ตรงโบสถ์นั่นเอง ไปเราไปเข้าไปชม palace กันไหม palace คืนละ10,000วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ตอนนี้ประมาณ บ่าย 2แล้วนี่ มีนาฬิกาบอก อ้าวมีคนมานั่งกินแซนด์วิชเหมือนกันเลย เรากินไปแล้ว โอ้อันนี้ก็มีป้าย ยุงเฟรายุงเฟราใช่ไหมอันนั้นใช่ไหม คงมองไม่ได้ชัดขนาดนี้หรอกมั้ง ภูเขาเยอะมากเลย อันนี้เราไปแล้ว ไปแล้ว ไปมาเยอะแล้วแหละ แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเยอะเลย
<laughs> ไปครบทุกยอดเลยเหรอ
อ้าวมีคนด้วยอ่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นน้ำตกด้วยล่ะ เห็นไหมเห็นน้ำตกไหม น้ำตกแบบนี้ก็สวยดีนะ